อันนี้ก็ gift shop นะครับสแตนเลสนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ50 บาททุกอย่างนะครับ เริ่มต้นที่ราคา50 บาทนะครับ โทษครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของสดนะครับ อันนั้นก็จะเป็นปลานะครับ อันนี้ก็ จะเป็นองุ่นนะครับไซมัส ชิมสันนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
คุยนะ
เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องที่ได้มาแล้วก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะครับ แม่ค้าก็ใจดีนะครับพ่อค้าก็ใจดี
ลูกใหญ่ ป้อมแม่สินครับ3
<laughs>
โล 120 บาทนะครับขายครับ
มีทุกอย่างนะครับ
3 โลขายครับ
ส้มเขียวหวานก็น่าทานนะครับไอ้ มะพร้าวนะครับลูกพลับ
ใหม่จากรถสดจากสวนเลยครับ
นะครับ ก็มีโพสต์ไลน์เรียบร้อยนะครับรับรองได้ที่นี่มาตรฐานนะครับของเราขายอันนี้ก็จะเป็นแอปเปิล นะครับก็ใส่กล่องไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่ได้มาแล้วก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะครับแอปเปิลลูกใหญ่ๆโตๆนะครับมีทั้งมะม่วงนะครับนี่ก็แอปเปิลเหมือนกัน อ๋อสาลี่ <laughs> อันนี้ก็เป็นส้มนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับช่องไหนครับเนี่ย
สวัสดีช่องเฉลิมศรีสมโภชครับ
อ๋อออกทางไหนครับออกทีวีทางไหนครับ
YouTube ครับ
อ๋อยูทูบ
YouTube ก็ Facebook
จะทำไงครับผมจะเข้าไปดูได้เนี่ย
เข้าไปที่ YouTube
อ๋อ
นะครับแล้วก็
ครับครับ
กดค้นหาพิมพ์คำว่าเฉลิมศรีสมโภช
อ๋อเฉลิมศรีสมพงษ์ครับมากันทุกวันเสาร์
ศรีสมโภชครับ
ครับครับมาทุกวันเสาร์เลยครับ
ผมเพิ่งมาเนี่ยครับ
เอาเพิ่งมาครับเอา
ครับ
ถ่ายมะขามป้อมแม่สินครับ
ครับ ต่อไปจะมาบ่อยๆ
ครับครับมาบ่อยๆมาเจอผมบ่อยๆแหละ แต่เสียงไม่ดีมะขาม
<laughs> ครับ อันนี้ก็จะเป็นมะขามป้อมนะครับ
ครับมะขามป้อมครับตำบลแม่สินครับ
ครับ
ปลูกไว้400 กว่าต้นครับได้ส่วนนี้ครับ
ผมไปทั่วโลกเลยนะครับ
ครับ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 
เฉลิมศรีสมโภชนะ
อันนี้ก็ส้ มแม่สินครับของดีแม่สินส่งออกอันดับหนึ่งประเทศของประเทศนะครับเนี่ย
ก็
รายใหญ่นะเอคือทำใหญ่ที่สุดนะครับ
ครับครับลูกใหญ่ๆโตๆเลยเนาะ
ครับใหญ่โตครับ
อ๋อ
ชิมได้นะครับของเราชิมได้ใหม่จากรถสดจากสวน
<laughs>
ขายปลีกและขายส่งครับ เนาะ
ครับครับ
ขายปลีกก็3 โล 100โลเดียว 35
อ่า ครับครับ
ขาย20 บาทแล้วก็ขายครับ
อ๋อ ครับ
ผมจะเอาส่วนไปเองครับ
ก็ ที่ไหนนะครับ
อยู่ศรีสัตว์
อ๋อ
ครับ
พ่อค้าศรีสัตว์เหรอ
ตำบลบ้านสวนครับตำบลบ้านสวน
ตำบลบ้านสวน
ครับ
สักวันก็คงจะได้ไปเที่ยวสวนนะครับ
ต้องไปเที่ยวครับเพราะว่าที่นู่นมีหลากหลายแล้ว
ครับ
ก็พืชเศรษฐกิจก็มียางมีส้ม
ครับ
ครับ แล้วนี่ก็มีมะขามป้อม
ครับอย่าลืมช่องเฉลิมศรีสมโภชนะครับ
ครับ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 
ครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสับปะรด
คนดูกี่เท่าไหร่นะครับเนี่ยตอนนี้
ฮะ
คนดูเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ผมหลาย
นะ
6-7 หมื่นวิวแล้วครับ
เอาแล้วครับทั่วโลกนะครับเนาะ
<laughs> ครับ
ตอนนี้ผมก็ได้เขาดูกันทั่วโลกกันแล้วเนาะ ที่ถ่ายไป
เดี๋ยวทั่วโลกเขาก็จะได้เห็น
ครับครับครับ
นะ พ่อแม่พี่น้องถ้าได้มาแล้วก็มาแวะซื้อมาแวะอุดหนุนกันนะครับ
หมุนไฟหมุนอะไรปั๊บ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 
อันนี้ก็เป็นปลาทูนะครับนะ
จ้าปลาทูค่ะ ปลาทูไข่ค่ะ
อ๋อ
มีทุกอย่างนะคะ
มีทั้งไข่นะครับก็ขายกันไม่แพงเลยนะครับ ก็เลือกซื้อเลือกหากันดูได้นะครับเมื่อมาแล้วก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะครับเราขายกันราคาย่อมเยานะครับราคาก็ติดไว้ให้เรียบร้อยที่นี่เราไม่เอาเปรียบลูกค้าอยู่แล้วนะครับก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่ได้มาแล้วก็มาแวะอุดหนุนกันนะครับ รับรองว่าที่นี่ของเขามาตรฐานนะครับ มีโค้ดไลน์อะไรเรียบร้อยรับรองเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนม10 บาทเองนะครับ10 บาทก็ซื้อได้นะครับ รับรองได้นะครับ ก็มาซื้อมาอุดหนุนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เคยมานะครับก็มาที่ตลาดคลองโพรับรองว่าท่านจะได้ของดีนะครับของที่มีมาตรฐานนะครับเขาก็มีโค้ดลายติดให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณ ของผมช่อง YouTube เฉลิมศรีสมโภช อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะครับหอมแดง หัวใหญ่ๆเป้งๆกันเลยนะครับที่แกะเป็นกลีบแล้วก็มีนะครับมีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกแห้งนะครับ ก็มีนะครับ รับรองได้เลยว่าที่นี่ขายกันไม่แพงนะครับ <laughs>
แต่แก้วหัวปีไว้ที่
โอ้
ฝากไว้นี่ก่อน
ได้จ้า
ไว้สดตลาด
นะ
ไว้สดตลาด
ครับ ผม YouTube นะครับ YouTube
เอาไปลงเหรอ
ครับ
เอาจ้างลุงเหรอ
ครับ
แม่จอดรถไปนู่นนะ
ที่นี่ตลาดคลองโพนะครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่คิดถึงทุกท่านนะครับ เมื่อท่านได้ผ่านมาที่นี่นะครับอย่าลืมแวะที่ตลาดคลองโพนะครับมีของกินมากมายนะครับและก็มีของใช้ก็เยอะแยะนะครับ เรียกว่าเรามาที่นี่แล้วเดินกันทั้งวันก็ได้นะครับเนาะรับรองได้ว่า ท่านจะพบกับอาหารอร่อยๆนะครับผลไม้สดๆใหม่ๆกันเลยนะครับ
ลุงถ่ายไปทำไมลุง ลุงถ่ายรูปไปทำอะไร
ของผมเป็นช่อง YouTube ครับ
อ๋อ
ดูได้ไหม YouTube
อ๋อ
ถ้าดูก็ช่องเฉลิมศรีสมโภช
อ่าอ่า
กดเข้าไปใน YouTube แล้วกดค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่าเฉลิมศรีสมโภช
อ่า
ท่านก็จะเจอหน้าตัวเองเลยครับ <laughs> จะไปทั่วโลกนะเนี่ย
แล้วโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับ ครับครับ
เออน้อยที่น้อยแม่ค้าน้อย แม่ค้าน้อยแม่ค้าน้อย
แม่ค้าตัวน้อยขยัน <laughs>
น้อยน้อยเลย
เนี่ย
ไม้ละ5 บาทนะน้องข้าว8 ไม้
กินกระจุกกันลูกเดี๋ยวกินอีก
ลูกชิ้นปิ้งหมูปิ้งนะครับ เราปิ้งกันสดๆใหม่ๆเลยนะครับรับรองว่าที่นี่ ไม่ผิดหวังเลยนะครับก็เลือกซื้อเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ของอร่อยๆนะครับ พรุ่งนี้ไม่มาละไม่ได้เล่นเกม <laughs> จริงหรือเปล่า อ๋อมาโอ้โหคนขยันช่วยแม่ทำมาหากินเนาะจะได้ มีกระตังไปซื้อขนม <laughs> ที่โรงเรียน นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าได้มากันแล้ว ครับผม
มาจากไหนเนี่ย
<laughs> ผมมาจากลำปางครับ
แล้วทำไมอ่ะ
ผมลง YouTube นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับรับรองว่าสดๆใหม่ๆกันเลยนะครับ ขาวน้ำผึ้งนะครับ ส้มโอขาวน้ำผึ้งนะครับ กล้วยนะครับจะเป็น กล้วยหอมกล้วยไข่กล้วย น้ำว้ามีหมดเลยนะครับ ที่นี่ตลาดคลองโพนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าท่านได้มาที่นี่แล้วนะครับก็มาแวะเที่ยวแวะชมกันนะครับที่ตลาดคลองโพพ่อค้าแม่ค้าก็อัธยาศัยใจคอ ที่ดีมากนะครับ ก็มีรอยยิ้ม และก็ข้าวปลาอาหารนะครับไม่แพงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลองกองนะครับ20 บาทเองนะครับ
20ลดแล้ว
ของผม YouTube นะครับ <laughs> ช่องเฉลิมศรีสมโภชทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ครับ พ่อแม่พี่น้องได้มาแล้วก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะครับ
อุดหนุนหน่อย จะหมดแล้วจ้าจะหมดหน้ามาแล้วนะจ๊ะ
ลองกดดู ช่องเฉลิมศรีสมโภช
เฉลิมศรีสมโภช
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ว่าง
ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ <laughs> เฉลิมศรีสมโภช
คนบ้านเรานี่เหรอคะ
ผมลำปางครับ
อ๋อเหรอเอามาไกลหน่อย
ครับ ไกลผมมาพักก็เขาอยู่ที่นี่ อันนี้ก็เยอะแยะมากมายข้าวกล่องนะครับกะเพราผัดไข่ดาว นะครับ รับรองว่าอร่อยนะครับ
ลุงออกรายการอะไรคะเนี่ยลุง
เบสซิ <laughs> ฮะ
ออกรายการอะไร
YouTube อะครับช่อง YouTube
อ๋อ YouTube เหรอ
ครับ
โอ้ตัง
ช่องเฉลิมศรีสมโภชครับ
เหรอ
กับข้าวก็อร่อยอร่อยนะครับ
ถูกต้องร้านนี้เลยจ้ะ
นี่ เมนูอาหารนะครับรับรองได้ว่าที่นี่ไม่แพงนะครับ ก็ท่านที่จะไปทำงานทำกิจการอะไรนะครับก็อย่าลืมห่อข้าวนะครับ ก็จะมี
375
375โอเค
เรียงลำดับมา
แล้ว
ขายเบอร์มาเลย2อันเนี้ย
อันนี้สอง
อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกไส้หวานแพนเค้กนะครับ4 อัน 10 บาทห่อแม่ค้าเขมรขมัน <laughs> รับรองได้ว่าอร่อยอร่อยนะครับเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวสดนะครับ ข้าวนะครับ มียำขนุนนะครับ มียำหน่อไม้ มีลาบนะครับ แล้วก็มี ขนมต้มแกงเยอะแยะเลยนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องถ้าได้มาแล้วก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะครับ แม่ค้าก็ใจดีอีกต่างหาก <laughs> นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้มา
สวย
ฮะ
แม่ค้าคนสวย
แม่ค้าคนสวย <laughs> ครับ
เอ้าในอีสาน
<laughs>
สวยไปหมด สวยไปหมด
ครับ สวยไม่สวยเดี๋ยวถ้าเข้าไปในช่องเฉลิมศรีสมโภชนะครับ YouTube เดี๋ยวก็จะได้เห็นหน้าตัวเองนะครับ <laughs>
ข้าวอร่อยอร่อย
ครับ
ข้าวรักด้วย
ข้าวเหนียวก็มีนะครับ รับรองได้ อันนี้ก็จะเป็นปลาทูนะครับ ตัวใหญ่ๆเป้งๆกันเลยนะครับ รับรองว่า พ่อแม่พี่น้องมาแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ <laughs> ก็มาแวะอุดหนุนกันนะครับ